สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับแล้วก็เพจไปดูบอลนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูไฮไลท์ฟุตบอลลีกซาอุนัดที่ สิบห้า นะครับประจำวันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับทุกท่านที่ดูมาถึงคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางผมแล้วก็ทางทีมงานของไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับอัลอาลีนะครับที่นำโดยริยาดมาเลสนะครับบุกไปถล่มอัพฮา หกศูนย์ นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยมีการพักเฟอร์มิโนเป็นสำรองนะครับแล้วก็โดยใช้ริยาดมาเลสนะครับเป็นตัวปั้นเกมนะครับไปดูจังหวะแรกกันก่อนนะครับเริ่มเกมมาได้สองนาทีครับหลุดกับดักล้ำหน้าครับยิงเข้าไปครับแหมแต่ว่าผู้ตัดสินยกธงนะครับเป็นลูกล้ำหน้าลูกนี้ก็เลยไม่ได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวไปดูจังหวะนี้นะครับจังหวะที่นำ หนึ่งศูนย์ นะครับแฟรงค์เคสซี่จะให้กราบี้เวก้านะครับหลุดกับดักล้ำหน้าเหมือนกันครับผู้รักษาประตูออกมานะครับยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้นำ หนึ่งศูนย์ นะครับเอาอาลีขึ้นนำก่อนเลยนะฮะโอ้โหและอีกสี่นาทีถัดมานะครับจังหวะสวนกลับของอัลอาลีนะครับวิ่งขึ้นมากันเป็นแผงเลยครับอเล็กเซงเมสซิแมงนะครับจ่ายให้อัลบูไรคานนะครับยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับตัวนี้ครับหลุดครับหลุดหลุดยังไงครับยิงโอ้โหสวนเข้าไปเลยครับนำ สองศูนย์ นะครับลูกนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับลูกนี้ครับมาดูอัลมาฮัสนะครับเปิดเข้าไปกองหลังอาภาสกัดไปเข้าหน้าของอัลบูไรคานยิงเข้าประตูไปครับแบบเจ็บๆนะครับ สามศูนย์ และมาลูกนี้นะครับที่ สามสิบเจ็ดกาบี้เวก้าจ่ายให้แฟรงค์เคสซี่ยิงเข้าไปครับกาบี้เวก้ากับแฟรงค์เคสซี่โอ้โหเล่นเข้ากันมากนะครับยิงเข้าไปนะครับ สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็มาดูจังหวะลูก ห้าศูนย์ นะครับเป็นแบ็กซ้ายของอัพฮานะครับเอาไม่อยู่จริงๆครับปล่อยกาบี้เวก้านะครับลากเข้าไปยิงนะครับนาทีที่สี่สิบห้านะฮะเป็น ห้าประตูต่อศูนย์นำในครึ่งแรกนะครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้โชว์ฟอร์มดีมากครับกาบี้เวก้าทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับครึ่งหลังนะครับมาดูครึ่งหลังนะครับนาทีที่ หกสิบสามกาบี้เวก้าอีกแล้วนะครับจ่ายให้ริยาดมาเลสเลือกยิงมุมแคบเข้าไปครับนำ หกศูนย์ นะครับแล้วก็ปิดสกอร์ไปด้วยลูกนี้เลยนะครับหกประตูต่อศูนย์โอ้โหฟอร์มดีมากๆนะครับคู่ต่อมานะครับไปดูอัลอิติฮัดนะครับของคาริเมเซม่านะครับเปิดบ้านชนะคาริอัลคาริชนะครับไปสี่ประตูต่อสองนี่ครับคู่นี้ก็ยิงกันเยอะนะแค่แปดนาทีแรกนะครับคารินเบเซม่านะครับลากเข้าไปกรอบเขตโทษครับแล้วก็ยิงไปที่กองหลังบอลมาเข้าทางโคโรนาโดนะครับยิงนำ หนึ่งศูนย์ เลยฮะลูกนี้โอ้โหนำไปแล้วนะครับต่อมานะครับ อันนี้ครับดูลูกนี้ครับโอ้โหนะครับก็เป็นเบนเซม่านะครับยิงลูกจุดโทษเข้าไปนะครับในทีที่ ยี่สิบแปดนะครับให้อัลอิติฮัดนำ สองศูนย์ นะครับต่อมานะครับอัลคาริชนะครับได้ลูกจุดโทษบ้างนะครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเนี่ยคาเรตนารีนะครับยิงเข้าไปนะครับให้ทางอัลคาลิดนะครับตามมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับ โหแต่และแต่ว่าอัลอิติฮัดก็มาได้ลูกจุดโทษอีกครั้งนะครับคนนี้ก็เป็นฮัมดาลานะครับยิงเข้าไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้สามลูกแล้ววันนี้จุดโทษนะครับ นี่ครับฮัมดาลานะครับต่อมานะครับเป็นอัลฮอชวีนะครับแบ็กซ้ายของอัลอิติฮัดนะครับทำชิ่งกับอาโรบัตนะครับหนึ่งจังหวะก่อนลากเข้าไปยิงเองนะครับทำให้อัลอิติฮัดนำ สี่หนึ่ง ครับก็โอกาสชนะสูงเลยนะครับ แต่แล้วนะครับทางอัลคาริชนะฮะก็ได้ ลูกที่สองนะครับเพิ่มนะฮะในช่วงนาทีที่เก้าสิบนะครับฮาซาวีแบ็กซ้ายเอาไม่อยู่นะครับปล่อยให้อัลไฮดานะครับเปิดเข้าไปให้อัลโทราอิดนะครับวอลเล่เข้าไปอย่างสุดสวยนะครับเป็นสี่ประตูต่อสองแต่ลูกนี้สวยจริงนะต้องยอมเลยฮะเสียบมุมเข้าไปนะครับก็จบเกมนะครับ สี่สอง นะครับมาดูคู่นี้นะครับทางดามักนะครับบุกไปชนะอัลเฟฮานะครับสี่ประตูต่อสองนะครับดามักช่วงหลังนี่ก็ฟอร์มดีนะครับมาดูจังหวะนี้นะครับนาทีที่สิบหกนะครับดามักได้จุดโทษและเป็นเอ็นคุนคูนะครับซัดเข้าไปครับนำให้ให้ดามักนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนเลยครับลูกนี้นะครับแล้วก็มาในนาทีที่สามสิบหกนะครับเอ็นคุนทูนะครับเปิดเข้าไปนะครับจากทางซ้ายให้อัลชอรนี่วิ่งมาซัดเสยเข้าประตูไปนะครับดูครับเปิดเข้ามายิงโอ้โหโล่งๆครับ สองศูนย์ ตัวเองยังทำหน้างงแล้วยิงเขาไปได้ยังไงนะครับจบครึ่งแรกดามักนำ สองศูนย์ นะครับครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบหกนะครับโคนันนะครับแบ็กซ้ายจ่ายให้อองรีออนเยคูรูนะครับลากไปนับประตูแล้วยิงซัดเข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับนี่ครับหักข้อเข้าไปนะฮะ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มาดามักมานำห่าง สามหนึ่ง ครับจากเบรดานเปิดให้เอ็นคุนดูครับเข้าไปครับลูกนี้นะครับรับบอลเบียดกองหลังนะครับของอัลฟิฮาก็เอาไม่อยู่นะฮะยิงเข้าไปเป็นลูกที่สองของตัวเองนะครับดามักนำ สามหนึ่ง นะครับอีกสี่นาทีต่อมานะครับโหคู่นี้ตามมาครับออนเยคูรูนะฮะวิ่งแหวกกองหลังนะครับเดี๋ยวแล้วซัดด้วยเท้าซ้ายนะครับยิงแสกหน้าไปเลยครับโอ้โหตามมาสองประตูต่อสามนะครับคู่นี้ยิงกันเยอะจริงๆนะครับ มาดูเอาเอติฟานะครับของสเตฟานเจอราร์ดไม่ชนะอีกแล้วนะครับบุกไปแพ้นะครับทางอัลอักดูด หนึ่งศูนย์ นะครับก็โอ้โหเจอราร์ดนี่ก็เก้าอี้ร้อนแล้วนะครับจังหวะที่ทีมม้าเขียวสีลูกเสียลูกเตะมุมเนี่ยก็หลังโหม่งเคลียร์ไม่ขาดลูกไปเข้าหัวอังเรเบอร์ค่าโหม่งเข้าไปครับลูกนี้ ก็จบเกมนะครับมีแค่ประตูเดียวนะครับโอ้โหเล่นกันแบบแย่มากนะ <laughs> ทีมของเจอราร์ดนัดนี้นะครับคู่ต่อมานะครับไปดูทางอัลไทนะครับบุกไปชนะอัลฟาเตะนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็ถือว่าพลิกล็อกนะเพราะฟาเตะเล่นในบ้านปกติจะแข็งแกร่งมากนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนัดนี้นะมาเสียจุดโทษเท่านั้นเองนะครับคือแบบไม่น่าเสียนะเบอร์นาร์ดเมนซานครับสังหารเข้าไปทำให้อัลไทนะครับบุกมาชนะอัลฟาเตนะฮะอัลฟาเตนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็มาดูคู่นี้นะครับอัลทาวอนนะครับบุกไปชนะอัลชาบับสองประตูต่อหนึ่งนะครับคืนฟอร์มเรียบร้อยนะครับสำหรับอัลทาวอนทีมม้ามืดนะครับอัลชาบับได้จุดโทษนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากการยิงของคาราโซนะครับลูกนี้มาดูจังหวะนี้นะครับก็อัลชาบับได้ลูกจุดโทษในบ้านนะครับ มองครับมองเล็งเล็งยังไงยิงแหม่ยิงผู้รักษาประตูพุ่งไปคนละทางนะครับก็อัลชาบับขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับสวยๆของคาราโซนะครับดูนะครับ มองเพื่อนเปิดยาวไปทางซ้ายนะครับไปทางซ้ายอ้าวรับบอลครับพักอกยังไงครับแหม่ดูดูดูลูกนี้เตะคืนครับ อ่าลูกนี้นะครับมาครึ่งหลังนะฮะเป็นอัลตาวอนนะฮะ มองเพื่อนครับเปิดเข้ามาครับยังไงครับโมงพักอกแล้วก็ได้ประตูจริงยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห ครับลูกนี้บอลโยนยาวนะครับเจ้าเปโดนะครับนาทีที่ห้าสิบห้านะครับแล้วก็มาต่อลูกนี้ครับอาวาโรเมรานครับพยายามยิงไกลนะครับแต่ว่าก็คิมซุนกิวเนี่ยหลงมาแล้วนะครับแต่เจ้าเปโดจับบอลแล้วยิงไปทางอัลตาวอนนำ สองหนึ่ง นะครับลูกนี้คู่ต่อมานะครับมาดูอัลราอิดนะครับ ชนะอัลเวดานะครับ สองศูนย์ นะครับซึ่งอัลเวดาเหลือเหลือสิบคนตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเฮาซาวีโดนไล่ออกนะครับแล้วก็นาทีที่สิบสี่อัลราอิดได้จุดโทษนะครับโมฮัมเหม็ดฟอร์ซายยิงเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับยิงคนละทางอีกแล้วโอ้โหวันนี้ยิงทางฝั่งซ้ายกันเยอะมากนะฮะลูกโทษของเอ่อเกมลีกซาอุนะครับเรามาดูจังหวะของมามาดูลูมนะครับล็อกหลบสองจังหวะนะฮะดูลูกนี้นะครับนี่ครับหลอกอันนี้โอ้โหซีดาน turn นี่ครับดูดูนี่โอ้ดูนะครับล็อกหลบนี่ครับซีดาน turn โอ้โห ดูนะครับแล้วก็ลูกนี้ครับ เอาระเอ็ดมาขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับดูนะครับมาคนเดียวครับกองหลังเอาไม่อยู่เอาแตะขึ้นมาหมายเลขเจ็ดเปิดเข้าไปครับยิงเข้าไปครับโอ้โหโล่งๆคนเดียวครับเอาระเอ็ดชนะ สองศูนย์ นะครับคือเอาเวด้านี่พลาดมากนะทั้งที่ฟอร์มดีกว่านะครับมาดูคู่ใหญ่ของเราวันนี้นะครับทาง อัลฮิเรานะครับเปิดบ้านถล่มอัลนาเซอร์แบบผิดคาดนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากมิโตวิชสองลูกแล้วก็สเกมิลิควิชซาวิชนะครับโดยการจัดทัพนั้นนี้นะครับมาชุดเต็มเลยครับโบโนคูริบาลีเนเวสเซอร์เกมิลิควิชซาวิชนะครับไซมาโดซารีมิเชลมาคอนมิโตวิชนะครับในขณะที่อัลนาเซอร์ก็มาเต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยมาฟิตไม่เต็มร้อยนะมีโรนัลโดมาเน่ตาลิสกาโบโซวิชโอตาวิโอโฟฟาเน่เตเลสลาป็อกนะครับนาวาฟนะครับโดยโรนัลโดเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ต้นคอนะครับต้องติดพลาสเตอร์นะครับการการกระแทกนะครับก็อยู่ติดที่ต้นคอทำให้เล่นได้ไม่เต็มที่นะครับ เริ่มต้นนาทีแรกนะครับมิโตวิชนะครับได้ทักทายก่อนนะครับนี่ครับหลุดขึ้นมาครับมาคนเดียวทางซ้ายมองหาเพื่อนยังไงครับเดียวเดียว ยังไงครับอ่ะล็อกทีนึงครับแล้วก็เปิดซ้ายเข้าไปแหม่นะครับ มิโตรวิชนะครับแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับต่อมาครับลูกนี้อัลฮิเรานะครับได้ลูกหลุดมาทางกราบขวานะครับ เปิดบอลเข้าไปครับลูกนี้ไปหน้าประตูนาวาฟอัลคิดีนะครับปัดออกมาครับไม่พ้นครับซาเรมาซารียิงนะครับแต่ข้ามคานออกไปนะครับมาดูทางจังหวะของอัลนาเซอร์นะครับได้เล่นเกมบุกมาขึ้นมาบ้างนะครับพอล็อกบอลหน้าประตูมองหาเพื่อนโยกยังไงครับคนเดียวยิงโอ้โหข้ามคานไปเสียโอกาสเลยครับลูกนี้นะครับแอนเดอร์สันทาลิสกานะฮะต่อมาครับมาดูลูกนี้ครับในส่วนของโอ้นาวาฟอีกแล้วนาวาฟนาวาฟพลาดยังไงครับยิงเข้าไปไม่เข้าโอ้โหนี้ นาวาฟครับอันนี้มาทางฝั่งอัลนาเซอร์บ้างครับมาเน่มาเน่อ่านะครับมาเน่มองหาเพื่อนครับทาริสกาเติมขึ้นไปมาเน่ยิงแม่ไม่ได้ครับ เซ็งเลยฮะลูกนี้นะครับมาดูจังหวะมีปากเสียงกันนิดนึงนะครับโดยโอตาวิโอนะครับไปทำฟาวใส่อบูราไฮนะครับลงไปนอนกลิ้งนะแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยมาทำท่าปรบมือให้แสดงว่าแบบอบูราไฮเนี่ยเอ้ยหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับจนเถียงกันนะครับเกือบจะมีเรื่องกับโรนัลโดนะครับเป็น คลิปนะครับจากทางบรรยากาศในสนามเนี่ยครับโรนัลโดไปปรบมือให้โอ้เกือบเดือดนะเกือบเดือดนะฮะแม่ก็มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยนะครับซึ่งจริงๆนักเตะจากทางยุโรปเขาก็รู้จักเจอหน้ากันอยู่แล้วนะครับไม่ได้คิดจะแบบมีปัญหาอะไรกันนะแต่ว่าโรนัลโดมองว่าแบบแม่อันนี้เป็นดึงเกมหรือเปล่านะฮะก็เคลียร์กันเล็กน้อยนะฮะเคลียร์กันเล็กน้อยนะครับแล้วก็แยกย้ายถ้าไม่มีอะไรฮะนักเตะอาชีพนะครับมาดูมีจังหวะปัญหาเล็กน้อยนะครับโดยอัลนาเซอร์เนี่ยนะครับถูกทำฟาวล์ในเขตโทษนะครับแต่ว่ากรรมการบอกไม่ฟาวล์นะครับจังหวะในครึ่งหลังนะครับอัลนาเซอร์ครับได้เล่นเกมบุกขึ้นมาครับมาเน่เปิดให้เพื่อนนะครับล็อกทีนึงเปิดเข้ากลางทาริสก้ายิงโอ้โหยิงทิ้งยิงขว้างหลุดฟอร์มจริงครับทาริสก้าในนัดนี้เรามาได้ประตูขึ้นนำในทีที่หกสิบสี่นะครับนี่ครับมิลินโควิชซาวิดโมงเข้าไปครับนำ หนึ่งศูนย์ นะครับโดยการเปิดของทางอับดุลฮามิดนะครับแบ็คขวาตัวเก่งของทีมนะครับก็ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับต่อมาครับอัลนาเซอร์ได้จังหวะสวนกลับบ้างนะครับมาเน่เปิดอย่างสวยครับยิงโอ้โห เข้าไปครับแต่ว่ายังไงครับ นี่นี่ครับกรรมการบอกล้ำหน้าครับโอ้โหเล็กน้อยโรนัลโดเซ็งเลยฮะยิงเข้าไปไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้โห จังหวะนำ สองศูนย์ ของอัลฮิลาลนะครับอัสซาเรมาโดซารีเปิดเข้าไปครับเข้าหัวมิโตวิชครับมุมแคบสุดยอดจริงๆครับนาทีที่แปดสิบเก้านะครับอัลฮิลาลนำห่าง สองศูนย์ นะครับโอ้โหยิงเกือบทุกแมตช์เลยฮะตอนนี้มิโตรวิชนะครับกำลังขับเคี่ยวดาวซันโวนะครับแล้วก็มาในช่วงทุราเจ็บครับอีกแล้วครับล็อกหนึ่งทียิงเข้าไปครับโอ้โหมิโตรวิชได้สองเม็ดเลยครับด้านนี้ มิโตรวิชนะครับคุ้มค่าจริงๆครับกองหน้าตัวเก่งที่ซื้อมาจากฟูลแลมนะครับก็จบในช่วงที่เวลาเจ็บนะครับก็กรรมการไล่อบูราไฮของอัลฮิลาลออกไปนะเนื่องจากไปเยาะเย้ยกองเชียร์ของอัลนาเซอร์นะครับโอ้โหเขาเล่นกันแรงมากนะครับคือถึงขนาดต้องไล่ออกกันเลยทีเดียวนะครับก็มีบ่นกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็อัลฮิลาลเกิดเกือบจะมาได้ลูกที่สี่ครับยิงไปติดนาวาฟนะครับแล้วก็เคลียร์ออกไปฮะกองหลัง อ่าแล้วก็มาดูอัลนาเซอร์ครับไม่ยอมโรนัลโดเปิดเข้าไปครับโมงโอ้โหเข้าไปครับแต่ก็ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับ <laughs> การบอกล้ำหน้าเซ็งเลยฮะโอ้โห แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งปิดท้ายนะครับคู่นี้เสมอกันแบบแหมจืดชืดนะครับอัลริยาดเสมออัลฮาเซม ศูนย์ศูนย์ นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับขอรวมไฮไลท์บอลลีกซาอุนะครับประจำนัดที่สิบห้านะครับประจำวันที่สามธันวาคมนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่องที่ต่อให้กับทางเพจไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกแล้วก็แล้วก็เพจไปดูบอลนะครับช่อง YouTube ไปดูบอล TikTok ไปดูบอลด้วยนะครับเราเป็นเพจที่ทำกิจกรรมดีๆนะครับในการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลต่างประเทศนะครับซึ่งการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยนัดด้วยทีมงานเราเองนะครับแล้วก็ใครอยากหาซื้อตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับตั๋วกีฬาต่างๆนะครับกีฬาต่างประเทศเนี่ยแล้วอยากเดินทางไปดูด้วยตัวเองนะปรึกษาเราได้นะครับเรามีจัดจำหน่ายแล้วก็ให้ความรู้ความพร้อมนะครับแล้วก็แนะนำการเดินทางนะครับตลอดทริปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเดินทางไปเองนะครับหรือว่าอยากจะไปกับทัวร์กับเราเราก็มีจัดทริปจัดทัวร์อยู่นะครับฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบสี่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟุตบอลแดงเดือด นะครับฟุตบอลยูโรปาลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราก็มีจัดเหมือนกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหากผิดพลาดประการใดวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ